สวัสดีครับ สวัสดีสุขุสุคนพี่น้อง ที่เขามารับชมและติดตามครับผม เมื่อนี้ก็จะพามาปลูกข้าวโพดครับหลังจากที่ เรายกร่องไปแล้วนะครับ เรายกร่อง พอช่วงหน้าฝนพี่น้องเราต้องยกยกแหน่จักหน่อยนึงครับบ่ต้องยกหลายก็ได้ พามาปลูก แล้วบนพื้นที่นี่แหละครับ ที่ประมาณงานนี่แหละครับพี่น้อง อันนี้ก็สิ มันก็สิมีร่องตัดลงไปยาวยาวไปจั่งซั้นเนาะยาวลงไปจั่งซี้แล้วก็ ลายขวางนำ พอมันเข้า แก่ ขอบพวก รั้วบ่ได้เนาะครับเราก็ต้องเฮ็ดร่องอีกแบบหนึ่งครับ ร่องตัดกันพี่น้อง เราก็สิเฮ็ด ร่องอีกร่องหนึ่ง อีกลายหนึ่ง จั่งสิ เวลากลับรถมันก็กลับง่ายครับ จั่งบ่คาคันแดนเนาะครับ คลิปนี้ก็สิพามาปลูกข้าวโพดพี่น้อง ปลูกข้าวโพดหลังจากปลูกไว้แล้วเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับว่าอีกจักมื้อมันก็จั่งสิขึ้นเนาะครับ เราก็สิใส่หว่างสองเม็ด สองเม็ดสามเม็ด แล้วแต่เนาะครับแล้วแต่เม็ดเราสมบูรณ์บ่สมบูรณ์เนาะครับ อันนี้ก็สิพาไป ทดสอบกันเลยว่าสิปลูกสิเป็นจั่งใดครับ ติดตามกันยาวๆเลยครับผม ว่าสิออกมาจั่งใดพี่น้อง ไปลุยกันเลยครับมื้อนี้ก็บรรยากาศครึ้มๆพี่น้อง ครึ้มอ้าวๆคือฝนสิตกแน่บ่ตกแน่แหล้วครับ ลุยกันยาวๆเลยครับผม ใกล้แล้วล่ะพี่น้อง ทีนี้ครับ ก็สิเหลือประมาณครึ่งหนึ่งครับนี่ สิปลูกมันแล้วนะครับนี่ อันนี้ก็พัก หากินข้าวกินน้ำมันพี่น้อง เที่ยงแล้วครับ เที่ยงแล้ว เราก็สิไปหา พักเซาเมื่อยครับ ก็สิเหลือครึ่งหนึ่ง มื้อนี้ก็สิแล้วเบิดนี่แหล้วครับนี่ เบิดเดือนนี่แหล้วครับ เบิดอัน ดินหม้องนี้แหล้วครับ ที่เราไถไว้นี่ครับ ก็สิเบิด ปลูกให้มันแล้วครับนี่ ย้านตั้งแต่กระแตกระรอกมากินพี่น้อง เราก็ ระวังเอาครับทีนี้ เราปลูกแล้วแล้วครับ ปลูกรอบที่สองครับ ปลูกรอบแรกนี่ เทิงมัน กระแตกระรอกมากินนำ อันนี้รอบที่สองเราจั่งเฮ็ดใหม่ครับ อันนี้รอบสองครับ ปลูกรอบสอง เพราะว่ามันอยู่ใกล้ป่าใกล้ดงเนาะพี่น้อง ก็ธรรมดาครับ ถ่ายบรรยากาศที่ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้ว ยังไปปลูกไว้นำคลองนี่แหละครับนี่ มันเป็นร่องไผร่องมันอยู่ครับ เพราะว่าเรายกร่องพอดีพอดีแล้วครับนี่ ยกส่ำนี้แหละครับ เพราะว่าจักหน่อยก็แล้งแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ได้หน้าฝนครับ เดือนหน้านี่ก็เบิดแล้วครับพี่น้อง เบิดฝนแล้ว เริ่มร่อยหรอลงแล้วครับ เพราะว่าปลูกไว้บ่ได้รดน้ำเนาะ ปลูกไว้อาศัยน้ำฝนพี่น้อง เบิดฝนแล้วเราจั่งเคลียร์ใหม่ครับ อันนี้พอดีเบิดฝนแล้วเราก็ได้เก็บผลผลิตเนาะ พอดีฝนขาดเราก็ได้เก็บผลผลิตแล้วครับ มื้อนี้ก็ร้อนร้อน ร้อนแหน่ครับ ท้องฟ้าก็เปิดแหน่ แจ้งแหน่ มืดแหน่ครับ ก็เป็นเรื่องปกติครับ อันนี้ก็สิพามาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะครับ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่มารับชมและติดตามครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม